ส่วนตัวนี้ครับที่เราทำนะ ในตัวเครื่องเนี่ยผมใช้ท่อสแตนเลสทั้งหมดเลยนะวาล์วเห็นไหมในวาล์วสแตนเลสเห็นไหมครับวายสแตนเนอร์เห็นไหมครับนี่นี่ตำแหน่ง วายสแตนเนอร์นะครับก็เป็นสแตนเลสนะครับแล้วส่วนที่ connect นะตัวเพจที่เป็นสแตนเลสนะครับแล้วอะไรอีกที่สัมผัสน้ำเห็นไหมถังน้ำเป็นสแตนเลสนะครับตัว flow switch นะครับเป็น ทองเหลืองนะแล้ว connect นะครับเห็นไหมเนี่ย วัดแรงดันน้ำนะครับด้านใน discharge นะครับของปั๊ม circulate นะครับก็เป็นทองเหลืองทองแดงนะครับเห็นไหมตรงนี้ก็เป็นทองเหลืองทองแดงนะครับเราจะใช้ ตัววัสดุที่ไม่มีปัญหาหมดเลยแต่หน้างาน มีคำถามลูกค้าว่าพี่ไทยผมอยากเดินท่อน้ำเข้าลายผลิตไปกับประมาณในห้าสิบเมตรนะครับอยู่ที่โคราชเฮ้ยใช่ป่ะยี่สิบห้าเมตรนะครับเป็นท่อสามนิ้วเขาบอกว่าพี่ ท่อสแตนเลสมันแพงแพงแพงมากอ่ะเว้ยเสียราคาค่าติดตั้งไปนี่คือแบบมหาแพงอ่ะอ้าวแล้วใช้อะไรดีล่ะผมก็แนะนำว่าใช้ท่อ พี วี ซี นะครับท่อน้ำไทยค่า สิบสามจุดห้า นะครับแรงดันของปั๊มน้ำนะครับประมาณ หนึ่งถึงสอง บาร์นะครับท่อ พี วี ซี ท่อน้ำไทยนะครับทนแรงดันได้ สิบสามจุดห้า บาร์นะครับทนได้แน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์นะ อ่ะพี่ขอดูอันนึงอันนึง เอาเล็กๆก็ได้ที่ตะกันเยอะๆอ่าโอเคโอเค อ่าตรงนี้ตรงนี้เห็นไหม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  ตรงนี้ครับคือท่อกัลวาไนซ์นะเนี่ยครับเป็นสนิมเหล็กเห็นไหมเนี่ย แล้วสนิมตรงนี้มันมีปัญหากับอะไรรู้ไหมมันมีปัญหากับเดี๋ยวพี่เอาพี่ฉายพี่ฉายมา มันมีปัญหากับไอ้นี่เนี่ยมีปัญหากับไอ้นี่ มีปัญหากับไอ้ เอ๊ะย้อนแสงป่าวะ อ่านี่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 เห็นไหมครับเนี่ย ตัว connect นะครับข้อต่อข้องอ union ท่อนะครับที่เป็นไอ้ galvanize นะครับ เนี่ย fitting galvanize นะเป็นสนิมเห็นไหมครับเนี่ยนี่นี่สนิมนะครับสนิมเนี่ยเข้าไปอุดตันที่ไหนได้ เข้าไปอุดตันที่ plate heat นะครับ evaporator นะเข้าไปอุดตันที่เครื่องจักรของลูกค้าเครื่องจักรของลูกค้านะบางเครื่องนะ ราคาหลายสิบล้านนะครับตัว plate heat นี่มันเครื่อง chiller มันตัว ไม่กี่ล้านไม่ต้องซีเรียสแต่ปัญหาคือถ้าเครื่องจักรของลูกค้าครับ สนิมอุดตันแบบเนี้ยมันจะ run ได้ไหมล่ะ run ได้แล้วมันจะดีไหม load มากนะครับระบายความร้อน น้ำเย็นไม่สามารถดึงพลังงานความร้อนจาก load ได้ดีนะก็จะทำให้การแลกเปลี่ยนความร้อนไม่ดีทำให้อะไรวะทำให้ process นะครับ product นะครับ มีปัญหานะครับไม่สวยไม่เนียนนะครับ speed ไม่ได้นะครับ loss ไปหมดทุกอย่างครับโอเคไหมแต่ตัว chiller ผมอะถ้ามันอุดตันนะมันมีอุปกรณ์ป้องกันเพื่อนๆผมไม่กลัวครับมี freeze start นะครับมี flow switch นะครับยังไงมันก็ไม่แตกแต่เครื่องจักรของลูกค้าหลายสิบล้านอ่ะเจอสนิมอย่างนี้เข้าไปอ่ะ ความเสียหายมันเกิดขึ้นนะครับใครรับผิดชอบใช่ไหมล่ะมาประหยัดเงินกับไอ้ท่อสแตนเลสนะใช้ท่อกัลวาไนซ์นะผมกล้าฟันธงเลยว่าบริษัทไหนนะครับประกอบท่อน้ำเครื่อง chiller นะโดยใช้ท่อกัลวาไนซ์นะครับไม่ต้องซื้อฟันธง